สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอท เซเว่นMscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยกันแล้วกันนะครับมาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับแต่เริ่มที่เวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดปิดฤดูกาลครับเป็นเกมที่มีความหมายมากนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์อันดับสิบสี่เวสต์บรอมเนี่ยมีแปดสิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์มาหนึ่งต่อสองนะครับคือวันนี้ตัวหลักๆแนวรุกเหมือนเดิมครับมาริอัสเปเรราแมตต์ฟิลลิปนะครับข้างหน้ามีชาลีออสตินนะครับแล้วก็ยังมีฮาวล็อบสันคานูเป็นตัวเลือกด้วยฝั่งของ Queen's Park Rangers มีห้าสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมิลวอลมาสี่ต่อสามนะครับอีเลียสแชร์กับอารามิเต้โอเต้นะครับเป็นแนวรุกครับเกมแรกที่เจอกันเวสต์บรอมวิชบุกชนะ สองศูนย์ นะครับแน่นอนเงื่อนไขคือวันนี้เวสต์บรอมวิชขอแค่ชนะจะเป็นรองแชมป์แล้วการันตีการเลื่อนชั้นอัตโนมัติทันทีนะครับเพราะว่ามีคะแนนนำหน้าเบรนท์ฟอร์ดอันดับสามอยู่หนึ่งแต้มครับดูแล้วเนี่ยควีนส์ปาร์คเล่นเรื่อยๆครับไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับแรงจูงใจทั้งหมดเป็นของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนของสลาเวนบิลิชนะครับฤดูกาลที่แล้วก็ถล่มมา เจ็ดหนึ่ง ในบ้านครับดูแล้วผมมองว่าเข้าทางเวสต์บรอมวิชครับจะส่งท้ายด้วยการชนะขาดถึงสองประตูครับเพื่อเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกครับเชียร์เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมอันดับสิบหก แมนยูเนี่ยมีหกสิบสองแต้มเกมล่าสุดลงเล่นใน เอฟ เอ ครับแพ้เชลซีไปหนึ่งต่อสามนะครับทำให้อดเข้าชิงครับแต่ว่าดูผลงานในลีกก็ชนะห้าจากเจ็ดเกมหลังสุดด้วยนะครับน่าจะกลับมาใช้ตัวจริงเหมือนเดิมครับสำหรับโอเลกุน่าโซชาครับต้องเช็คในรายของลุคชอเท่านั้นครับถ้าลงไม่ได้ก็เป็นแบรนดอนวิลเลียมส์ลงเล่นแทนที่เหลือเนี่ยป็อกบามาติชแนวรุกบรูโน่แรดฟอร์ดมาซิยาวเมสันกรีนวูดนะครับก็จะยังลงเป็นแนวรุกเหมือนเดิมฝั่งของเวสต์แฮมเนี่ยมีสามสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดมา สามหนึ่ง นะครับดีแคลนไรท์มาร์คโดเบิลปาโบฟอร์นาวมิเกลอันโตนิโอครับตัวทีเด็ดเกมแรกเนี่ยเวสต์แฮมชนะ สองศูนย์ นะครับแน่นอนไฮไลท์ไปอยู่ที่แมนยูครับเกมนี้ต้องพยายามเก็บสามแต้มไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะเจอกับเลสเตอร์ในเกมสุดท้ายครับคือสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยตอนนี้คะแนนเท่าเลสเตอร์นะครับแต่ว่าประตูได้เสียก็เท่ากันด้วยครับแต่ว่าเป็นรองที่ประตูได้เพียงแต่ว่าแมนยูแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมครับถ้าเกมนี้มีคะแนนหรือว่าชนะได้นี่ก็จะทำให้ออปชันในการเล่นเกมสุดท้ายมีเยอะกว่าครับดูแล้วผมมองว่ายังดูเหนือกว่าเวสต์แฮมที่จะว่าไปก็ค่อนข้างลอยตัวนะครับเชียร์ไปที่แมนยูครับผมมองว่าจะชนะขาดถึงสองประตูได้เชียร์แมนยูครับปิดท้ายที่เวลาตีสองสิบห้านะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์เลยครับลิเวอร์พูลทีมแชมป์จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับสามลิเวอร์พูลเนี่ยมีเก้าสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอลมาหนึ่งต่อสองนะครับ คืนวันนี้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเจอมาติดยังเจ็บลงไม่ได้ครับต้องเช็คในรายของเจมส์มิลเนอร์นะครับก็คาดว่าตรงกลางจะเป็นนาบีเกต้าจอร์จิโย ไวนาดุมและฟาบินโยครับแนวรุกซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ครับคาดว่าคล็อปน่าจะจัดเต็มเหมือนกันนะครับฝั่งของเชลซีเนี่ยมีหกสิบสามแต้มเข้าชิงใน เอฟ เอ คัพไปแล้วครับเกมล่าสุดชนะแมนยู สามหนึ่ง ในรอบรองชนะเลิศนะครับต้องเช็คในรายของเอ็นโกโลกองเต้ที่เหลือเนี่ยตรงกลางจอร์จินโยมาเตโอโควาซิชนะครับแนวรุกไม่น่าเปลี่ยนครับวิลเลียนคริสเตียนปูริซิชแล้วก็โอลิเวียชิรูครับพร้อมลงเล่นฤดูกาลนี้เจอมาแล้วสองนัดนะครับในเกมลีกลิเวอร์พูลบุกชนะ สองหนึ่ง แล้วก็ในฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบสิบหกทีมครับเป็นเชลซีเปิดบ้านชนะคืนได้บ้างสองต่อศูนย์นะครับแน่นอนลิเวอร์พูลเนี่ยนี่คือเกมสุดท้ายในแอนฟิลด์ครับในฤดูกาลนี้ครับแม้ว่าจะไม่มีผลอะไรแต่พวกเขาน่าจะเน้นนะครับในขณะที่เชลซีก็ต้องพยายามมามีแต้มครับแต่ผมมองว่าลิเวอร์พูลเกมนี้น่าจะจัดเต็มครับจะเบียดชนะเชลซีได้ให้เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับสรุปสามทีมคืนวันนี้ครับชอบเวสต์บรอมวิชอัลเบียนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา แอท เซเว่น เอ็ม สกอร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ